ถึง ฆ่าเลยคิว เล่นได้
เจ็บมาก ยอนตาย ยอนตายเลย skill อยู่
กูโดนกูโดน
เอ้ย
เล่นอุ้ม
เฮียเล่น roam กูเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ไอ้เนี่ย
ไง
อาถาม
อันเน็ตไปทีหนึ่ง
เฮียแอนเนต ถ้าเจอถ้าเจอแอนเนตนะ เราต้องเอาตัวที่เป็น Aov ไปสู้เว้ย เออ ตอดเลือดเก่งสุดแล้วตัวเนี้ย
Oh my god.
บอกเลยมีร้องอ่ะ มีร้องกันบ้างอ่ะ เจอกูหยิบ Iggy เนี่ย
เออใช่ไหม
มันร้อง
ใช่มันร้องสิเพื่อน
ถูก
เหี้ยมึงมึงต้องการอะไรเนี่ย มึงต้องการ discredit กูเหรอ
ไม่มาวะ เอามาละคุณเดินผ่านนี่นะ
เฮ้ยกู กูไม่ได้ไปดูบูนะเว้ย กูลงล่าง เอาเอามังกรเล็กเลยปะ
เด็ก
ตัวมึงไม่ได้ใช้บูอยู่แล้ว บูไม่สำคัญเท่าไหร่
พิกเตอร์มันโดนปรับอะไรวะ
สกิลสอง
นิดหน่อย แต่มันมันแค่แบบ skill สอง retaliate มันโดน เฮ้ยมันดึงโดนด้วย
โดนผลักได้
เออ ประมาณนั้น
อื้อหือ
กำลังลงไป รีแลกลงด้วยเพื่อน
โอ้ยเฮียเยอะ
ของปลานะไว้ข้างล่าง
นาคอสกำลังลงมา
ปลาลงมาแล้วนะ
โอเค กูรออยู่
จุเอาว่าจุ
เฮ้ยไอ้กูหลุดพุ่มว่ะ
เอาอะ จะไม่เอากับกูเลย
รอก่อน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 
รออยู่ดิ
กูเจ็บมาก สวย
ที่ปิดป้อมด้วยวะ
เออ แต่เจ็บอะเจ็บ เกือบตาย
ตาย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 
สวย ได้หมดน่ะ
ขอตังค์ด้วย
สวย เฮ้ย แก๊กเอาเรื่อง แก๊กเอาเรื่องนะ
อยู่ค่าดิ เอ้ย
กำลังไปจุกำลังไป
ถึง ฆ่าเลยคิว
นาคอสจะลงไปเอามังกรเล็กแล้ว
เออ โอ้ยทีเดียว
ไม่เกี่ยว
อืมสองนัดไม่โดนเลย
อีแหลกหาย
ยีนาลุมร้อย
ไอ้เมดเมดมันเจ็บมากเลยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เมด
ร้อย
โลมมัน
นี่เจ็บแล้ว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 
โลมโลม
เจ็บอยู่
โอ้ยเหี้ยอีกนิดเดียวโอ้โห
เจ็บ
โหมีเจ็บเจ็บจัดอ่ะ อืม กูตามอยู่กูตามอยู่
ตายแล้ว เออตาย <chuckles>
ฝากกลางหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากเอ้ยไอหนึ่งขึ้นบนได้เลยแก๊กไปรับต่อละ
ความหิวเป็นเหตุตายเลย มันเอาหรือเปล่าอะ
มีเมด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 
มึงเคลียร์มาก่อน
บวกได้
ขอเล็กก่อนแล้วกัน
โดนชะดาวสวย
เอ้ย
คลิปกลาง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 
กลางกลางกลางไอ้จุกไปให้หน่อยได้ปะ
ไม่ทันแตก
ไม่น่าทัน
ไม่ทันว่ะ
ตุ้ม โอ้ยเหี้ย
อืมไม่โดน
นิดเดียว
นิดเดียว เปิดดาร์กก็ได้ ได้อยู่บนใช่ปะ
คิดว่ามันน่าจะอยู่บนเพื่อน นี่ไงอยู่นี่นะคอส
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เออกำลังไปลูกพี่ ลูกพี่จะสั่งข้างเดียวเลย
ขึ้นไปแล้วมีคนขึ้นไปแล้วเยอะมากเยอะมาก
กำลังไปซ้อน
ตัวกูดักเขาเคลียร์กลาง
ไม่โดนเลยว่ะ
โอ้โหเฮ้ย โอ้ยดึงสวย
โอ้โหเหี้ยโดนนี่
โอ้โหโดนอันติขัด
ปิกด้วย
ยีนาไปปิดยีนาไปปิด
เฮ็ดแล้ว
ต้องต้องยอมเสียแล้วป้อมนั้นอ่ะ
ออกทางนี้ด้วย
<coughs> เมื่อกี้มันเห็นอยู่มังกรแม่งเลยเอาเลยเหี้ย
ยีนามาไม่ใช่ยีแหลกมา
ฟังนะเว้ย
น้องมันฉีดนะเพื่อน
กูต้องกลับมาเคลียร์กลาง
เปิดดาร์กแล้วว่ะ
กูน่า กูน่าจะเติมไม่ได้พักหนึ่งอะเพื่อน เมื่อกี้เราไม่ได้ดาร์กเหรอเราได้ปะ
ได้ได้
ไม่ได้
ดาร์กคนละตัวกัน
อือหือเฮ้ย
โหแรงจัด
แรงเกินเออ
ไม่ทันนะจุ
กูมากูเปิดให้ก่อนนะ
ยอนจะตายไปเกี้ย
เปิดเปิดเลยเปิดเลย กูไม่ได้ตามเอ้ยตามตามยีน่าก่อนตามยีน่าก่อน อืม กู ต้องเคลียร์อีกหนึ่ง
เหมือนจะเห็นยอน
ต้องเคลียร์อีกหนึ่งเวฟ
วานาคอเนี่ย
อืม
ย้อนเจ็บ
ย้อนไม่โดนอันติกูนาคอสกำลังขึ้นมา กูต้องรีว่ะกูโล
เดี๋ยวไปช่วยปิด
โดนนาคอสสับทีเดียวแตกอะ
เว็บล่างเลย ติดเสียงได้
ไอ้นั่นเจ็บอะดีแลกอะ
หนึ่งเอานี่ก่อน ไอ้หนึ่งดันต่อได้นะเว้ยเจ็บหมดเลย
เออ เรากลางกลางกลางเอากลางได้แล้วขึ้นไปเอามังกร
กลางคลิปหมดอะดิเพื่อน
มังกร
กูมีกูมีอันติใส่ดีแลกทีนึงอะ
มังกรมาแล้ว
เอากัน ไม่อยู่ ไม่อยู่อ่ะ ย้อนเจ็บ
มันเคลียร์คลิปไวอะไอ
แตกแล้วนะ โอ้ยใส่ลูกสวย
อุ๊ยอือหือ
ก็ยืนเป็นเพื่อนกันในเวร
นครเข้าขวานครเข้าขวา
เออ ย้อนยังไงล่ะ
แรงดิ จะตายแล้ว
หนีหนีออกไปละหนีหนีไปป้อมสองละ ได้สองป้อมได้สองป้อม
น่าจะดีแหละ
พอไปดูเลือดกันตามมัน
ได้ได้ได้ไปแหลกได้ไปแหลก
เดี๋ยวกูผลักให้หนึ่งที
ไม่เข้าหรอก
ได้ย้อนเป็นของแถมด้วยกูถอยนะกูถอยนะไม่ไหวแล้ว
อืมไม่เจอว่ะ
ดันบน เปิดเลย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 ได้ปะ
เล่นเล่นกับมันคนเลย
มาดีมาดี
ไอหนึ่งไปอยู่ไอหนึ่งวาร์ปอยู่
อืม
ต้องเดิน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 
เล่นไหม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 
เล่นดิเล่นดิ
เป็นได้
เจ็บมากย้อนตายย้อนตายเลย skill อยู่
กูโดนกูโดน
ไปเราไปเรื่อยๆอะ
สวย ไปเลยไปเลยนาคอสน่าจะเข้า
แต่คอไม่มีบ่อเกิดอะน่ากลัวว่ะ
นาคอสดันล่างอ่ะเราเราเราก่อนเราเราได้ก่อนปะ
เฮ้ย
จบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปยื้อไว้เดี๋ยวกูไปยื้อไว้จบเลย
เฮ้ยชนะแล้วว่ะ
มันมันมันพิมพ์อะไรวะ
แพ้ได้ไง
ไม่รู้
มันพิมพ์ว่าแพ้ได้ไงเหรอ
บัว อืม